สวัสดีครับวันนี้ผมจะชวนทุกคนมา DIY ตู้รับพัสดุหน้าบ้านกันนะครับ สำหรับหลักการแล้วก็แนวคิดในการทำก็คือตัวตู้เนี้ยครับจะต้องอยู่นอกบ้านนะครับ แล้วก็กันแดดกันฝนได้นะครับ จะต้องมีช่องรับของด้านนอก แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะหยิบของได้จากภายในรั้วบ้านเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูออกไปหน้าบ้าน ด้วยหลักการนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเจ้าตัวกล่องพลาสติกแบบฝาหน้าเนี่ยน่าจะเหมาะกับโปรเจกต์นี้นะครับ ไปลองค้นหาดูนะครับ ก็เลยมาเจอรุ่นนี้ ซึ่งมันเป็นฝาหน้าแล้วก็สามารถสไลด์เข้าด้านในได้ด้วยนะครับ เลยเหมาะเลยครับทีนี้เข้าทางเราเลยนะครับ ผมเลยลองสั่งมาทดสอบดู 2 อันนะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่กับจัมโบ้นะครับ ซึ่งที่ร้านเขาเนี่ยจะมีประมาณ 3 ขนาดนะครับ ก็คือเล็ก ใหญ่แล้วก็จัมโบ้นะครับ ซึ่งมันสามารถวางซ้อนกันได้พอดีนะครับ แตกต่างกันแค่ความสูงของตัวกล่องนะครับ แต่ว่ากว้างกับยาวเนี่ยฝาบนฝาหน้านั้นเท่ากันหมดนะครับ ราคาก็ใบละประมาณ100กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน200นะครับ เอามาวางซ้อนกันเนี่ยดูหน้าตาเข้าท่าดีไม่น้อยเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการเจาะให้กล่อง2ใบนี้ทะลุถึงกันนะครับ วัดขนาดแล้วก็ตำแหน่งให้ดีนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเจาะให้ทะลุนะครับ แล้วก็ตัดออก ตามรอยที่เรากำหนดไว้นะครับ วิธีในการตัดเนี่ยก็แล้วแต่อุปกรณ์ของแต่ละคนนะครับผมทำงานกันด้วยความระมัดระวังนะครับ เวลาทำงานกับของมีคมแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่ผมเจาะออกจะให้มันหลุดออกไปจากความนูนของตัวก้นกล่องนะครับ ก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้เวลาตัดออกไปแล้วเนี่ยนะครับ พื้นกล่องจะได้เรียบนะครับ ถ้าเราไปตัดอีกแนวหนึ่งนะซึ่งมันอาจจะดูว่าตัดง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยตัวพื้นกล่องนะมันอาจจะนูนหรือว่ามีแนวขอบพลาสติกเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับ มันก็จะดูไม่สวยงาม แล้วก็อาจจะทำให้เวลาเอาพัสดุใส่เนี่ยมันอาจจะติดไอ้ตรงแนวขอบพลาสติกตรงนี้ก็ได้นะครับ แนะนำให้ตัดตามแนวที่ผมทำตรงนี้ไว้จะดีกว่านะครับผม หลังจากที่เราเจาะพื้นของตัวกล่องด้านบนเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาวัดขนาดเทียบกับฝาของกล่องด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเจาะตรงนี้ออกนะครับ อย่าลืมนิดนึงนะครับ อย่าลืมว่าเวลาวางเนี่ยเราต้องกลับหน้ากลับหลังมันนะ เพราะว่าฝาเปิดปิดจะต้องคนละด้านกันนะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตำแหน่งในการเจาะฝาด้านล่างนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวกันฝาสไลด์เอาไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีตัวกันฝาเวลาที่เราเปิดแล้วสไลด์เข้าไปนะครับผม แนวเส้นในการตัดฝากล่องด้านล่างก็คือจะแนวนี้นะครับ จัดการตัดออกไปได้เลยนะครับ เมื่อเจาะทั้ง2กล่องเรียบร้อยแล้วก็หากระดาษทรายหรือว่าตะไบมาลบคมนะครับ แล้วก็แต่งรอยแต่งแผลสักหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมใช้กาวซิลิโคนยิงที่พื้นด้านล่างก่อนที่จะเอาไปประกบติดกันนะ ตรงนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแน่นหนานะครับ แต่เพื่อกันน้ำเข้ากล่องทางด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ยิงซิลิโคนรอบพื้นกล่องนะครับ แล้วก็นำมาประกอบกับฝานะครับ รอให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการยึดนะครับ ตัวฝากับกล่องด้านบนนะครับ ด้วยน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ส่วนตำแหน่งก็จะมีประมาณ 4 จุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้องหลบตัวล็อกฝาด้วยนะครับ ก็จะได้ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ คือจะต้องยิงเข้าจากด้านข้างนะครับ 2 ฝั่ง แล้วก็ด้านหลังสุดนะครับ 2 ฝั่งตรงนี้นะครับ ตอนขันน็อตเข้าไปก็อยากให้หาเศษไม้หรือว่าเศษพลาสติกมารองด้านหลังน็อตหน่อยนะครับ เพื่อเวลายึดตรงนี้จะได้เพิ่มความแน่นและก็ความแข็งแรงในการยึดน็อตตรงนี้นะครับ เมื่อเรายึดน็อตเรียบร้อยนะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ประกอบร่างเสร็จก็เอาไปติดตั้งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มประกอบกันเลยนะครับ เอากล่องบนกับกล่องล่างมาประกอบกันนะครับ ใส่ฝาเข้าไป แล้วลองทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่า work ครับผมสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ส่วนรอยต่อระหว่างกล่องบนกับล่างเนี่ยนะครับ เพื่อความชัวร์นะ เราก็ยิงซิลิโคนเพิ่มได้นะครับ ผมก็จะยิงซิลิโคนรอบกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ในเรื่องของการกันน้ำเข้ากล่องทางด้านล่างนะครับ ยิงทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เตรียมเอาไปติดตั้งบริเวณที่เราต้องการติดกันได้เลยนะครับ รั้วบ้านผมนะครับ มันไม่ได้สูงมากอะคือประมาณ 1.50 เมตรนะครับ วิธีการติดตั้งของแต่ละบ้านน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ดัดแปลง DIY กันเอาเองเลยนะครับผม ส่วนของผมเนี่ย จุดที่ใส่ของจะอยู่เหนือรั้วพอดีนะครับ เพราะว่าให้คนส่งพัสดุสามารถเปิดฝาแล้วก็ใส่ของเข้ามาได้เลย ผมก็วัดขนาดแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำขายึดกับรั้วก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอากล่องมาติดตั้งนะครับ ยึดน็อตติดไปเลยนะครับ ผมมีเหล็กฉากอยู่ก็เลยเอามารองทางด้านล่างนะครับ เพื่อช่วย support น้ำหนักตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ดูสวยงามดูดีเลยทีเดียวนะครับ ทดสอบใช้งานแล้วก็ดูดีดูสะดวกสบายไปหมดเลยนะครับ หมดห่วงเรื่องเวลาไม่อยู่บ้าน แล้วก็มีของมาส่งหน่อยนึงนะครับ จะได้ให้เขาเอาใส่ในกล่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็คือหาป้ายหรือว่าสติกเกอร์มาแปะบอกที่ฝาสักหน่อยก็ได้นะครับ ว่าอันนี้คือกล่องรับพัสดุนะครับ แล้วก็ทำสัญลักษณ์บอกสักหน่อยว่าเปิดตรงนี้นะครับทำลูกศรชี้หรือว่าเป็นตัวหนังสือบอกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ควรจะทำหลังคาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อช่วยยืดอายุของตัวพลาสติกนะครับ ไม่ให้เขาโดนแดดมากเกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำหลังคาสูงหน่อยเนี่ย เวลามีของบางชิ้นที่มันใส่กล่องไม่ได้นะครับ เขาจะได้วางไว้บนกล่องด้านบนแทนนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปตากแดดตากฝนนะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ คือบริเวณด้านบนของฝาเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง ซึ่งน่าจะมีน้ำขังพอสมควรนะ เวลาฝนตกนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องหาวัสดุอะไรมาทำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำหลังคานะ เราก็ต้องมาทำฝาตรงนี้เพิ่มเอานะครับ เพราะไม่งั้นน้ำจะขังอยู่บริเวณนี้แน่นอนนะครับ ใช้เป็นพวกแผ่นพลาสติกแข็งๆก็ได้นะครับ เอามาแปะด้วยซิลิโคน หรือว่าใช้กาวสองหน้าพวก 3M ก็ได้นะครับ ผมว่าจะเป็นผลดีกับตัวฝากล่องด้านบนในระยะยาวด้วยครับผม รวมราคาค่าของทั้งหมดนะครับที่ซื้อมาครั้งนี้เนี่ยผมก็มีซื้อแค่กล่อง2ใบนี้เท่านั้นเองนะครับประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นที่เหลือก็เป็นของที่มันมีอยู่แล้วในบ้านผมทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับถ้าชื่นชอบแล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับหรือว่าแชร์ไปให้กับคนที่กำลังสนใจอยากจะมีกล่องรับพัสดุหน้าบ้านนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ